แน่คุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยคุณผู้ชมกด sub หรือยังครับถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยกดเลยนะครับผม ดูเฉยๆไม่ได้เหรอพี่ กด sub แล้วผมจะได้อะไรอะพี่ การกด sub เนี่ยจะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกด sub ผมด้วยนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปหาคุณผู้ชมถึงบ้าน โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกันในเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits ซี เค นะครับผม
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ซึ่ง part นี้ตามที่สัญญากันไว้นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำผลทรายให้มันเวล กูจะพูดอะไรวะเนี่ยทำผลทรายให้มันปลดล็อกทุก skill อ่าแล้วก็ไปทำดาบโยรุ v สอง กันทุกคนวันนี้มันต้องได้ดาบโยรุ v สอง แค่เลเวลสามร้อยเองนะทุกคนผมใกล้ละนะอีกแค่สิบสี่เวลจะเวลสามร้อยละแล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มผลทรายให้มันเวลปลดล็อกทุก skill ก็ไม่น่ายากนะทุกคนชิวๆไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะทุกคนไปมาแล้วครับมาแล้วครับซึ่งไอ้เกาะเนี้ยมันจะมีมอนให้ฟาร์มอยู่สองตัวเว้ยไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่อ่อนกว่าอีกตัวหนึ่งอ่าอีกตัวหนึ่งเนี่ย quest มันจะให้เลเวลเยอะกว่าเว้ยแต่แม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้มอนไม่เกิดผมก็เลยต้องมาฟาร์มเป็นตัวกระจอกง่อยๆตัวเนี้ยมันจะมีฝั่งขวากับฝั่งซ้ายใช่ไหมเอออีกฝั่งหนึ่งอ่ะคือมอนโหดกว่าแต่มอนแม่งไม่เกิดมานี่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 ทุกคนเดี๋ยวเราใช้ท่าแรกอืมหุย Desert Sword ว่ะทุกคนดาบทรายว่ะเฮ้ยก็เท่อยู่นะ อืมมันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นดาบคลื่นคลื่นไปนะทุกคนบอกเลยแอนิเมชันโคตรเท่ทุกคนมันมีแบบเหมือนแบบเป็นหยดทรายหยดลงมาได้เลยทุกคนแม่งโคตรเก็บ detail ดูชาร์จพลังอืมโหยังไม่ตายเกอมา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 เจออืมโอ้โห โอ้โหเต็มจอมัวไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้โอ้โอ้ทุกคน skill mastery ของตัวนี้วิวห้าสิบฆ่าไปแค่ wave เดียวเท่านั้นวิวห้าสิบเลยทุกคนตอนนี้ปลดล็อก skill ใหม่เพียบซึ่งจากที่เคยบอกไปเมื่อ part ที่แล้วว่า skill ผลทรายมันเก็บไม่ยากทุกคนคือมันแค่ skill ที่ใช้เลเวลเยอะสุดเนี่ยก็แค่ร้อยยี่สิบเลยทุกคนซึ่งมันไม่ได้เยอะอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยกูฟาร์มอยู่มาคนเดี๋ยวเรามาดู skill อื่นนะ skill Desert อะไรไม่รู้อืมมันทำอะไรวะ เอาเอาอะไรเนี่ยเอากูแข็งเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปโอ้โอ้ my god โอ้ยกูจะฟาร์มเอ้ยอะไรมึงเนี่ย เอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยเฮ้ย มันก็ได้แค่ขนาดนี้เลยเหรอเอาเอากูไปไหนวะเนี่ยเอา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 งงงงงงดีทุกคนงงดีกูก็งงเหมือนกันเมื่อกี้เหมือน skill สองมันจะเป็นกลมๆอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราใช้ทีนึงนะทุกคนปั๊บ อ้าวเฮ้ยอะไรวะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยคืออะไรหรือกูใช้ไม่ติดหรือยังไงงง ปั๊บ อุ้ยอุ้ย อุ้ย มันเดี่ยวเหรอมันเหมือนแบบเป็นการขังคู่ต่อสู้ไว้ในทรายนะทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็น skill เป้าเดี่ยวหรือเปล่านะถ้าเป็นเป้าหมู่นี่บอกเลยแม่งโคตรโหดเดี๋ยวเราลองลากมอนมาก่อนทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันจะเป็น skill เดี่ยวหรือเป็น skill หมู่นะทุกคน มาปั๊บอ๋อเรียบร้อยทุกคน skill เดี่ยวว่ะเฮ้ย ทุกคน ทำไมมันตีผมไม่เข้าวะมันมีเหมือนแบบเป็นสะเก็ดทรายมากันตัวผมไม่อยู่อะทุกคนดูดิดูดิเห็นไหม มันตีผมไม่เข้านะส่วน skill สุดท้ายเป็น skill บินนะทุกคนมันก็ชื่อมันก็บอกอยู่นะทุกคนซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเผื่อมันจะมีเกาะไหนที่มันไม่มีเรือให้ผมเหมือน part ที่แล้วนะกูเข็ดเลยนะทุกคนอืมเจอระเบิดแต่ว่ามันแบบตอนมันระเบิดออกมามันก็มันก็เป็นหมู่อยู่นะแต่ว่ามันระเบิดแค่แบบ วงใกล้ๆอ่ะมันไม่ได้วงกว้างอะไรขนาดนั้นนะทุกคนมาทุกคน ขออนุญาตไปฟาร์มให้มันครบเลเวลสามร้อยก่อนนะครับตอนนี้คือใกล้ละใกล้เลเวลสามร้อยละเดี๋ยวเราจะไปทำดาบโยรุ v สอง กันทุกคนไปโอเคทุกคนก่อนที่เราจะเลเวลสามร้อยตอนนี้เราปลดล็อก skill ใหม่ของผลทรายแล้วนะทุกคนมันชื่อว่าทอร์นาโดอะไรกันสักอย่างนี่แหละนะเดี๋ยวผมขอตีมอนที่มันมาอยู่ตรงกลางๆนี่ก่อนนะทุกคนได้เลยเรามาดู skill ใหม่กันนะทุกคน มาทอร์นาโด <laughs> อะไรวะเนี่ย อันนี้คือมึงทอร์นาโดแล้วเหรอ ฮะ ผมว่า skill ทอร์นาโดมันก็ดีแหละนะที่มันสามารถทำให้ศัตรูมันมาอยู่ตรงกลางได้นะมันจะทำให้เราช่วยฟาร์มได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าผมว่า skill มันแบบมันมันเล็กไปอ่ะจุกรูเตือนตอนนี้เราเลเวลสามร้อยแล้วเว้ยกูรอเวลานี้มานานแล้วน้องเวลาที่จะทำดาบโยรุให้มันเป็น v สองทุกคนมาตอนนี้เราต้องมารับ quest ตรงนี้ก่อนนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวทุกคนลองคุยอีกอีกรอบนะทุกคน โอเคโอเคนี่พวกเอ้า เฮ้ย ยังไม่ได้เหรอ ไหนบอกวิวสามร้อย
A few moments later.
เฮ้ยคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมไปสืบมาให้มันดีๆแล้วเนี่ยสรุปคือมันต้องเลเวลสามร้อยห้าสิบเว้ยทุกคนใช่ครับสามร้อยห้าสิบผมต้องฟาร์มอีกห้าสิบเลเวล oh my god เฮ้ยกูท้อเลยเนี่ย <laughs> เหมือนไอ้สามร้อยไอ้เลเวลสามร้อยไอ้ที่ผมไปอ่านคอมเมนต์อันนั้นเหมือนจะเป็น fake news นะทุกคนซึ่งมันต้องเลเวลสามร้อยห้าสิบนะทุกคน <laughs> กูต้องมาฟาร์มอีกแล้ววะเนี่ยซึ่งตรงนี้เราปลดล็อกเกาะใหม่นะทุกคนเป็นเกาะเหมือนเป็นภูเขาไฟนะทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ skill mastery ผมใกล้จะเวลร้อยยี่สิบละใกล้จะปลดล็อกท่าสุดท้ายแล้วทุกคน Heavy Sand นะทุกคนมาทุกคนตอนนี้คือใกล้แล้วทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวกูจะตายแล้วเนี่ยไม่ใช่ อีกนิดนึงอีกนิดนิวอะไร <laughs> ดูอีกนิดเดียว skill mastery ผมจะเวลสองร้อยคนอีกหนึ่งเวลเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าสุดโหดของเรากันนะทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นท่าโหดหรือเปล่านะแต่มันเป็นท่าที่มันเก็บเลเวลยากที่สุดมันก็ต้องเป็นท่าที่โหดที่สุดใช่ไหมทุกคน ใช่ถูกต้อง กูเริ่มบ้าแล้วเนี่ย โอเคทุกคนมาแล้วว่ะ skill สุดเท่กูมาแล้วไงอืมอุ้ยอะไรวะมองไม่ทันทุกคนมองไม่ทัน <laughs> มองไม่ทันโอ้โหแล้วมัน cooldown โคตรนานทุกคนเออแล้วแล้วข้อเสียของผลเนี่ยคือ skill แต่ละ skill แม่ง cooldown นานโคตรๆเลยทุกคนคือมันต้องรอแบบรอนานอยู่อะเออกว่ามันจะ cooldown เสร็จแต่ละ skill นะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดู skill Heavy Sand ใหม่ทุกคนเมื่อกี้มันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะทุกคนซึ่งในเกาะนี้เนี่ยตอนกลางคืนแม่งมองแทบไม่เห็นเลยทุกคนคือพื้นมันมืดไปหมดอะ <laughs> ตอนแรกพื้นมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นลาวาใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือมันเป็นลาวามันจะเป็นแดงดำใช่ไหมในทีเนี้ยพอตอนกลางคืนแม่งมองไม่เห็นเลยเลยแย่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูท่าสุดเท่กันทุกคนว่ามันเท่สักขนาดไหนอืมอุ้ยมันมีสายฟ้าด้วยเหรอหรือยังไงวะหรือกูตาฝาดแย่ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองท่า Heavy Sand แบบชัดๆอีกสักทีนึงนะทุกคนเราน่าจะใช้ระยะไกลทุกคนมาอุ้ยชาร์จพลังว่ะมีสายฟ้าด้วยตุ้มอุ้ยอุ้ยโอ้โหเสียงกูหายเลยเมื่อกี้มันเหมือนแบบมีการชาร์จพลังที่มือแล้วก็มีสายฟ้าปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จปุ๊บมันก็ปล่อยพลังไปตุ้มโคตรเท่อืมแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมอนเกาะนี้มันตีผมเข้านะทุกคนเห็นไหมเลือดกูลดแล้วเนี่ยคือไอเกาะเมื่อกี้ที่เราไปฟาร์มอ่ะคือมันอันนี้ใช่ไหมคือมอนมันจะตีนี่เห็นไหมคือมอนมันจะตีเราไม่เข้าเว้ยแต่เกาะนี้มอนแม่งตีเราเข้าเว้ยกูก็งงว่าสรุปผลนี้มอนมันตีเข้าหรือตีไม่เข้าเนี่ยกูงงไปหมดเลยตอนนี้คือบางครั้งมันก็ตีไม่เข้านะเว้ยทุกคนแต่บางครั้งมันก็ตีเข้าอะมาทอร์นาโดไปก่อนอืมอืม Desert Sword อืมเท่จัดแล้วก็ Heavy Sand อืมเอาเอาอะไรวะกูปล่อยพลังตรงนี้ไปมึงไปมึงไประเบิดพลังตรงนู้นได้ไงอะ <laughs> อะไรวะโอ้ยทุกคนตอนนี้เราเลเวลสามร้อยสี่สิบเก้าแล้วเว้ยอีกแค่หนึ่งเลเวลเท่านั้นเราก็จะสามารถทำดาบโยรุ V สองได้แล้วโอเคมาเรื่องในที่สุดกูก็เลเวลสามร้อยห้าสิบแล้วเว้ยทุกคนมาเดี๋ยวเราไปทำดาบโยรุ V สองกันทุกคนผมจะตัดไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับผมมากูขอให้ได้เถอะนะมันต้องได้แล้วแหละกูไปดู YouTube มาเฮ้ยนี่แหละทุกคนอย่างนี้เลยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละใช่ใช่ไหม fast โอเคโอเคสวยทุกคนได้อันนี้ได้จริง Oh my god ในที่สุดไปทุกคนเราไปทำดาบโยรุ V สองกันทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนไปเมรเคปเมรเคปทุกคนเมื่อกี้ไปทำ quest มาเหมือนเป็นเก็บจดหมายอะไรก็ไม่รู้เลยทุกคนซึ่งไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับโยรุนะโอเคโอ้ในที่สุดมาเดี๋ยวเรามาดู skill หนึ่งกันทุกคนมาอืมอุ้ย เหมือน skill หนึ่งมันเข้มขึ้นหรือเปล่าวะ หรือคิดเอง skill สองโอ้ oh my god ทุกคนเท่จัดเหมือน skill หนึ่งมันจะชาร์จได้ด้วยคนเนี่ย ปั๊บโอ้ย ถ้าชาร์จเหมือนเป็นการพุ่งปะใช่ไหม ปั๊บเหมือนตอนชาร์จมันจะมีแบบเหมือนเป็นวงกลมวงกลมตรงรอบๆตัวเราเลยทุกคนเนี่ย ปั๊บ skill แรกคือถ้าเราชาร์จมันจะสามารถพุ่งได้เลยทุกคน แม่งเพิ่มความเท่ขึ้นแบบ สองพันสี่หมื่นเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนไปเดี๋ยวเราไปจัดการบอสเกาะภูเขาไฟกันทุกคนไปมึงมาเลยบอสไม่รู้ว่าบอสนี้มันใช่ตัวเดียวกันกับที่มันต่อยเอสจนท้องเป็นโดนัทเลยทุกคนไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูเอาเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยว enemy เป็นอมตะถ้าเราตีกายภาพอะไรวะ activity เอ่อ your เอ่ออ๋อทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนมันให้เราเคลือบฮาคิก่อนป่ะเราเราถึงจะตีมันเข้าอ่ะอุ้ยมีพลังกว่าทุกคน อืมแต่ว่าผลปีศาจตีเข้าปกตินะทุกคน แต่เหมือนดาบเราต้องเคลือบโยรุเอ้ยทุยเคลือบอันนี้นะทุกคนเคลือบฮาคิอืมโอเคทุกคนใช่จริงด้วยนะเราต้องเคลือบฮาคิอืมเทจัดมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิผมไม่ได้เก่งนะโว้ย เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เขามีท่าใหม่วะทุกคนอืมเจอท่ากูชาร์จเข้าไปทุกคน อืมทอร์นาโดไปก่อนอืม กูใช้ดู skill โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงจัดแรงจัด โหเกือบตุยโดนทีเดียวทุกคนเมื่อกี้โดนไปแค่ทีเดียวเกือบแตกอุ้ยอย่าอย่าอย่าเหมือนมันต่อยหมัดมาป่ะทุกคนเหมือนเป็นคล้ายๆหมัดลาวาอะไรสักอย่างทุกคนมึงเจอหมัดกูอืมโหเท่จัดเลยว่ะ โหท่าแม่งเท่เกินว่ะทุกคน มานี่มานี่มานี่อืมอย่าอย่าอย่ามึงอย่ามึงอย่าอะไรต่อยอะไรมึงต่อยอะไรมึงมึงต่อยอะไรมึงต่อยอะไร เฮ้ย ทีเดียวกูแตกมึงมานี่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 มึงไม่ได้เก่งแค่นั้นแหละไอ้น้องอืมโอ้โอ้โอ้ยแรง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 มึงแรงมากเหรอโอ้แรงจริงแรงจริงแรงจริงโอ้โหโอ้โหโห skill มึงเท่นักเหรอมึงเจอ skill กูก่อนไหมฮึฮึฮึเดี๋ยวเราจะใช้ Heavy Sand เอาหมัดต่อยหน้าเขานะครับเป็นการปิดฉากบอสตัวนี้นะทุกคนแล้วเราก็จะไปปิดคลิปกัน มึงมานี่มานี่มันใกล้ตายวะเนี่ย ยังไม่ตายเกอโอ้โห กูโดนหมัดเต็มๆ แต่สแลชปั๊บทุกคนมา ได้เวลาปิดฉากบอสแบบเท่ๆนะทุกคน มึงมานี่ มึงมานี่ ตุ้ม บูบูบู โคตรเท่เลยว่ะโอเคทุกคนเราก็ปราบบอสเสร็จแล้วปลดล็อก skill ของผลทรายก็ปลดล็อกครบแล้วดาบโยรุก็ทำ วี สอง ร้อยนะทุกคนวันนี้แม่งโคตร happy ไปเราคงปิดคลิปกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ทุกคนกับคลิปต่อไปทุกคนไป โคตรเท่